พอทราบเทคนิคการยกขาก่อนนอนนะยกยังไงนะฮะ
ก็ยกที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือยก เก้าสิบองศา ก็คือตรงเนี้ยก็คือเตียงเราใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือ
ผนัง
ผนัง
อ่า
เราก็เราก็เอาไปตัวไปติดนี้เลยครับ
เอาก้นติดผนังไว้
แล้วมันจะมันจะเป็นอย่างขาเราก็จะอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะตั้งฉากเนี่ยครับพูดง่ายคือยกตั้งฉาก
อืม
ถามว่าทำไมยกตั้งฉากถึงดีสุด เพราะว่าทำให้การไหลเวียนของเลือดกลับมาสู่หัวใจเนี่ยดีที่สุด จริงๆแล้วมันเป็นการช่วยหัวใจทำงานครับ เพราะหัวใจของเราเนี่ยต้านแรงโน้มถ่วงอยู่ตลอด พอบีบเสร็จปุ๊บเลือดต้องกลับขึ้นมาใช่ไหมครับ อันนี้คือเหมือนเราช่วยเขาอะเราช่วยหัวใจ หัวใจเขาเต้นแค่ปุ๊บทีนี้มันขึ้นไปแล้วไหลกลับลงมาเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการตั้งฉากเนี่ยมันดีที่สุดแต่ผมอยากจะบอกว่าบางคนอาจจะ <laughs> เส้นตึง
เออ
เส้นยึดตั้งไม่ได้นะครับเพราะมันมันยึดก็พยายามให้มันขึ้นไปให้มากที่สุดเท่าที่จะขึ้นไปได้นะครับ จริงๆมันมีอีก benefit อีกข้อประโยชน์ด้วยครับก็คือมันเป็นการฝึกยืดเส้น
ยืดเส้น
แล้วเป็นการยืดเส้นสำคัญที่สุดของเราเลยก็คือเส้น hamstring ก็คือเส้นตรงเส้นเอ็นเนี่ยเส้นเอ็นด้านหลังเนี่ยนะครับอ่ามันมันก็เหมือนกับการทำโยคะเล็กๆเบาๆก่อนนอน ไปพร้อมกับการทำให้ตัวเองนอนหลับสนิทครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีมากครับ